คิดอย่างไรจึงศึกษาธรรมะ ศึกษาธรรมะด้วยความเคารพสูงสุดว่าเป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงแสดงสิ่งที่ปรากฏเดี๋ยวนี้ ซึ่งไม่สามารถที่ใครจะคิดเอง หรือไปเพียรด้วยความเห็นผิด และเมื่อมีความเข้าใจแล้ว ก็กล้าที่จะกล่าวตามความถูกต้องเพื่อรักษาคำจริงนั้นไว้ จากการสนทนาปังกถาสูตรที่มสพ 10 พฤศจิกายน 2561
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุเคราะห์ชาวโลกให้ดับกิเลสจนหมดสิ้นได้ เพราะฉะนั้นก็แสดงเห็นว่านะคะ แต่ละคนเนี่ยรู้ตัวหรือเปล่าว่ามีกิเลสมาก ประมาณไม่ได้เลยค่ะ เท่าที่เกิดมาในชาตินี้นะคะ ก็ยังไม่ยังรู้ถึงกิเลสที่สะสมมาในสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นการที่ใครก็ตามเห็นพฤติกรรมต่างๆ ทางกายทางวาจาทางใจ ที่ไม่ถูกไม่ควรทั้งหมดมาจากกิเลส ธรรมะที่เป็นเครื่องเศร้าหมองคือเจตสิกที่เป็นอกุศล เพราะฉะนั้นใครจะละกิเลสได้หรือคิดจะไม่ละเลย ที่ฟังธรรมะทุกวันเนี่ยค่ะ คิดยังไง แต่ละคนก็แต่ละอัธยาศัย ได้ท่านเองนะคะ เพียงได้ยินคำว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า คิดดูนะคะ ใครล่ะจะไม่อยากฟังคำของพระองค์ เพียงคำว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มีหรือที่จะไม่อยากฟังคำของพระองค์ เพราะฉะนั้นถ้ามีที่หนึ่งที่ใดที่มีการสอนนะคะ ก็พร้อมที่จะฟัง เพราะฉะนั้นเมื่อมีการสอนพระพิธรรมที่พุทธสมาคมนะคะ ไม่รีรอเลย เพราะเหตุว่า เป็นสิ่งซึ่งไม่เคยคิดเลยนะคะ ว่ามีโอกาสที่จะได้มีการศึกษาธรรมะโดยตรงจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เป็นจุดเริ่มแรก ก็หวังว่าทุกคนที่จะศึกษาธรรมะเพื่อต้องการเข้าใจธรรมะ เพื่อต้องการรู้จักพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่ไปเชื่อใคร ไปฟังใคร แต่เพื่อที่จะได้รู้ว่าคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสจากพระโอษฐ์จริงๆเนี่ยกล่าวว่าอย่างไร เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้นะคะถ้าเรารู้ประโยชน์ว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าใจพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เลยเพียงได้ยินชื่อแต่ว่าถ้าเราได้มีโอกาสฟังคำของพระองค์โดยตรงเราก็เริ่มที่จะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและทุกคนเนี่ยค่ะมีกิเลสหรือเปล่า รู้ตัวหรือเปล่า หรือว่าเป็นคนดีใครพูดอะไรก็ไม่ได้ใครว่าอะไรก็ไม่ได้เพราะเราเป็นคนดีอย่างนั้นหรือเพราะฉะนั้นใครจะรู้ว่าเรามีกิเลสมากแค่ไหน คนอื่นรู้ไม่ได้เลย แล้วพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมะที่จะดับกิเลสลองคิดดูสิคะน่าอัศจรรย์ไหมใครล่ะที่จะกล้าที่จะกล่าวหรือที่จะคิดว่ามีคนที่สามารถที่จะดับกิเลสได้ ไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นหนทางนี้ต้องเป็นหนทางที่ลึกซึ้งอย่างยิ่ง ยากอย่างยิ่งและก็ต้องเป็นสิ่งที่ น่าเคารพสูงสุดในคำของผู้ที่ได้ดับกิเลสแล้วด้วยเหตุนี้นะคะทุกคนที่ฟังธรรมะต้องรู้ค่ะเพราะว่าตัวเองมีกิเลสมากสะสมมากไม่มีอะไรเลยนะคะที่จะขัดเกลากิเลสซึ่งมีมากได้นอกจากผู้ที่ตรัสรู้หนทาง และได้ทรงแสดงความจริงให้ฟังให้มีความเข้าใจเพื่อที่คนนั้นจะได้รู้คุณและเห็นประโยชน์ว่าแต่ละคำทำให้เกิดซึ่งไม่เคยมีก่อนในสังสารวัฏคือที่จะได้เข้าใจแต่ละคำ ที่กล่าวถึงสิ่งที่มีแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ต้องไปทำให้เกิดขึ้นแต่ไม่มีใครสามารถที่จะรู้ความจริงถึงที่สุดของสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ได้เพราะฉะนั้นมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นนะคะที่จะต้องศึกษาทุกคำด้วยความเคารพอย่างยิ่งด้วยความจริงใจ ด้วยความตรงที่จะรู้ว่าถ้าเราขาดการไตร่ตรองเราจะเข้าใจผิดซึ่งเป็นการทำลายคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นจึงต้องศึกษาด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะคะและประโยชน์จริงๆของทุกคนที่นั่งฟังเนี่ยก็คือว่ากิเลสสะสมมานานในสังสารวัฏอย่าคิดที่จะหมด โดยง่ายหรือว่าโดยไม่กี่คำหรือโดยคำของคนอื่นที่กล่าวว่าไปสำนักปฏิบัติปฏิบัติ5วัน7วันแล้วก็จะละกิเลสได้เป็นไปได้ยังไงคะพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพระบารมีนานเท่าไหร่ แต่ละพระชาติและบารมีก็ยากยิ่งที่ใครจะทำได้แต่พระองค์ก็เพื่อเรา จะได้ฟังคำของพระองค์ไม่ใช่เพียงเพื่อพระองค์จะได้ตรัสรู้เพียงพระองค์เดียวนะคะแต่ยังเห็นประโยชน์ว่าสัตว์โลกเนี่ยไม่มีทางที่จะเข้าใจสิ่งที่มีทุกขณะในชีวิตถ้าพระองค์ไม่ตรัสไม่อนุเคราะห์ด้วยเหตุนี้นะคะโอกาสใดที่มีโอกาสจะได้ฟังก็ฟังด้วยความเคารพด้วยความไตร่ตรองด้วยความมั่นคง ด้วยการกล้าที่จะกล่าวคำของพระองค์เพื่อที่จะดำรงรักษาคำสอนของพระองค์ด้วย